วันนี้ SO มาทำโครงการ SO Society นะคะ สิ่งที่ SO ทำก็คือว่าเราก็จะมาคืนสิ่งดีๆให้กับสังคมโดยโดยที่เราก็มามอบความรู้แล้วก็ความสามารถที่เรามีอยู่ให้กับโรงเรียนวัดกาหลงค่ะ เราทำอะไรบ้างคะกับโรงเรียนก็คือเรามาปรับปรุงโรงเพาะเห็ดเรามาปรับปรุงระบบน้ำดื่ม เราก็มาปรับปรุงโรงเลี้ยงไก่นะคะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้ใช้เป็นประกอบกิจการอาหารกลางวันนะคะทำอาหารกลางวันกินกันทุกวัน นอกจากนี้เนี่ย SO ก็ยังมีมอบของกินนะคะแล้วของใช้ที่จำเป็นด้วยเพื่อให้น้องๆเนี่ยมีอาหารกลางวันกินนะคะ แล้วก็วันนี้นอกจากสิ่งที่เรามาทำให้กับโรงเรียนแล้วนะคะ เรายังมีกิจกรรมด้วย ซึ่งวันนี้กิจกรรมหลาย ๆ อย่างมากเลย ในเรื่องของการที่สอนให้เด็ก ๆ รู้จักวิธีการแยกขยะนะคะ แล้วก็สอนให้เด็ก ๆ เนี่ยทำน้ำหมักเพื่อที่จะไปใช้เป็นปุ๋ยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นเทรนด์กระแสมาก ๆ ก็คือสอนให้เด็ก ๆ ทุกคนรู้จักใช้ TikTok ทีมงานของเราเนี่ยก็จะมาฝึกให้น้อง ๆ ทุกคนสนุกไปกับกิจกรรมที่ SO พร้อมจะส่งมอบคืนให้กับสังคมและชุมชนเหล่านี้ค่ะ ซึ่งเราก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยนะคะ การคืนสิ่งดีๆให้กับสังคมจะสร้างความยั่งยืนนะคะ ซึ่งก็คือเป็นเป้าหมายของ SO ในวันนี้ค่ะ
ฐานฮอร์โมนไข่นะคะ ก็สอนให้เด็กทำจุลินทรีย์สูตรเร่งดอกเพื่อนำไปใช้ให้กับพืชผักสวนครัวในครัวเรือนแล้วก็ทางโรงเรียนมีการปลูกผัก ก็สามารถเอาไข่ไก่ของทางโรงเรียนนะคะมาทำเป็นฮอร์โมนไข่ได้ด้วย สอนเด็กๆ แล้วก็นำให้เด็กๆไปบอกผู้ปกครองทำเพราะว่าเราจะไม่ใช้สารเคมี
จากทีม Digital Marketing นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยกิจกรรมผมคือมาให้ความรู้กับน้องๆครับ คือเราไม่ได้แค่เอาของมาให้ แต่เราเอาความรู้มาให้ครับ ซึ่งมันทำให้น้องๆเนี่ยสามารถต่อยอดความรู้ไปใช้ในอนาคตได้นะครับ ยิ่งสำคัญนะครับในโลกดิจิตอลในอนาคตนะครับ ทักษะเรื่องของเทคโนโลยีความสามารถความรู้ทางด้านดิจิตอลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็วันนี้ผมก็ได้มาสอนเรื่องของเทคนิคการสื่อสารนะครับผ่าน TikTok นะครับซึ่งเป็นสื่อออนไลน์ที่ได้รับความนิยมนะตอนนี้เลย ก็หวังว่าน้องๆจะเอาไปต่อยอดกันได้นะครับ
วันนี้นะครับคิงก็มาทำฐานกิจกรรมคัดแยกขยะคิงคิดว่าน้องๆในอนาคตจะสามารถคัดแยกขยะได้ถูกประเภทมากขึ้น ทิ้งขยะได้ถูกประเภท ก็จะช่วยทำให้สิ่งแวดล้อมของเราดีขึ้นนะครับผม
สำหรับความประทับใจนะคะ ที่โรงเรียนวัดกะหลงในวันนี้นะคะ จากบริษัท Siamrajathanee จำกัดมหาชนมาทำกิจกรรมให้กับโรงเรียนวัดกะหลงนะคะ ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เด็กๆก็สนุกสนานกันมากทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำกิจกรรมเข้าฐาน หรือว่าอยู่ในส่วนของการ อาหารกลางวันนะคะ แล้วก็กิจกรรมนันทนาการให้กับเด็กๆในวันนี้ ทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัทที่มาช่วยเหลือนะคะขอบคุณมากค่ะ